ใช่เช็คข้อมูลเลย
จะทำกูเลย
พ่อมาบอกมันด้วย
เฮ้ยหลบดิหลบดิเอาปืนก่อน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเออ พูดว่าอะไร แม่งปืนกู
แทงกูไม่แทงกูแล้ว
กูแพ้
อะไร
บอกน้ำค้างดิ
รอบหน้าไอ้สัตว์ SK
บอกข่าวดีมันดิ
นายลาก่อนเว้ยน้ำค้างเอ้ยเอา
ลาก่อนนะ
ยัง
ลาก่อนเหมือนกัน โชคดีนะบ๊ายบาย อะไร พอ อะไรมึง18แล้วเนี่ย อะไรมึง18ไง จะตอบแล้ว ตอนกลุ่มนี้ไม่เป็นไร ไปไม่ได้อยู่เจอที่แคบ ถึงแล้ว แล้วมึงยังไม่ได้ จอยกูนี่ไง ออกไป ออกไป เฮ้ยตอบไม่ได้